สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ นักวิเคราะห์คาดว่าเฟดอาจขึ้นอัตราดอกเบี้ยเดือนกันยายนนี้ หากจำนวนการจ้างงานของสหรัฐอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างมากในเดือนกรกฎาคม และค่าจ้างอาจดีดตัวขึ้น ซึ่งจะเป็นสัญญาณเพิ่มเติมที่แสดงว่าเศรษฐกิจกำลังปรับตัวดีขึ้น และอาจทำให้ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้า ผลสำรวจความเห็นนักเศรษฐศาสตร์โดยรอยเตอร์คาดว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐอาจเพิ่มขึ้น สองแสนสองหมื่นสามพัน ตำแหน่งในเดือนกรกฎาคม ซึ่งสอดคล้องกับอัตราการเพิ่มขึ้นในเดือนมิถุนายน และเป็นจำนวนที่สูงกว่าระดับเฉลี่ยรายเดือนในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ แม้ว่าอัตราการจ้างงานชะลอตัวลงจากปีที่แล้ว แต่ก็ยังคงเพิ่มขึ้นสองเท่าของอัตราที่จำเป็นต่อการรับรองการขยายตัวของประชากร คาดว่าราคาทองคำในคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด เหรียญ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง มีการจ้างงานนอกภาคเกษตรสหรัฐ อัตราว่างงาน และอัตราเฉลี่ยชั่วโมงการทำงาน และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ